สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ วันนี้แม่ควานพา คุณแม่ลิลลี่หนูเหม่งมาเปลี่ยนบรรยากาศอาบน้ำชีนะคะ อาบน้ำชีนะคะ เมื่อวานพาพี่วันดีวันนี้พา สองแม่ลูกนะคะสองคุณแม่ลิลลี่กับหนูเหม่งนะคะ วันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ วันนี้มาพามาเปลี่ยนบรรยากาศ อาบน้ำ ชีนะคะ เจ้าหนูเหม่งน้อย มาดูกันเลยนะคะ ว่าเจ้าหนูเหม่งน้อยจะชอบไหมคะเฮ้ยเฮ้ย น้ำจีน้ำชีใกล้ๆหมู่บ้านเลยนะคะ ไม่ไกลจากหมู่บ้านเท่าไหร่นะคะ
อ่างใหญ่วันนี้เล่นอ่างใหญ่เลยวันนี้
วันนี้พ่อควานพามาอาบอ่างใหญ่ๆเลยนะคะวันนี้แม่น้ำชี ข้างหลังหมู่บ้านนะคะไม่ไกลจากหมู่บ้านเท่าไหร่นะคะ เมื่อวานพา น้องวันดีนะคะมาอาบ มาเปลี่ยนบรรยากาศวันนี้พาคุณแม่ลิลลี่หนูเหม่ง มาอาบน้ำตอนค่ำๆนะคะนี่ นี่ตะวัน ช่วงบ่ายนะคะ
นั่งลง
ความสุขของน้องช้างนะคะเวลามาเล่นน้ำนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะอยู่กับที่มากก็ไม่ดีนะคะ พาน้องช้างมาคลายเครียด อาบตรงนั้นตรงนี้บ้างนะคะ อุ้ยดูดูเมงดูคุณแม่ลิลลี่สนุกใหญ่เลยนะคะ นอนกลิ้โอ้ยดูดูดูพี่อาม นานไงบอกว่าอย่าเข้าใกล้นี่เห็นไหม เจอหนูเมง เป็นไงบ้างล่ะพี่อาม <laughs> อ่ะถูถูเลยพี่อาม
เออ เออ
หนูเมงจ๋าสนุกไหมลูก ได้เล่นอ่างใหญ่ๆเลยค่ะวันนี้ พามาเล่นน้ำชีนะคะ เมงน้อยสนุกใหญ่เลยนะคะ มือน้อยๆของนางนะคะ โอ้โอ้ โอ้
เออ เออ
ไอ้ดูเวงจะขึ้นแล้วเลยลูก เฮ้ย ยังยังถูกใจอยู่นะคะนะ ดูดูดูน้องอามโอ้คนที่ถูกใจที่สุดก็คือน่าจะเป็นน้องอามนะคะ <laughs>
ปักเมา ปัก เท้าชู เป่า
ดูดูคุณแม่ลิลี่เป่าน้ำนะคะ
ปัก
อ่าหนูเมงเป่าน้ำเลยลูก เป่าน้ำเลยลูกหนูเมง เฮ้ยอ่ะเป่าอีกเป่าอีกคุณแม่ลิลี่เป่าน้ำมนต์เร็วเป่าน้ำมนต์
เป่า เป่า
เออ
เป่า
อ่ะน้อยไหมอ่าสนุกไหมลูก หนูวันดีไอ้หนูเมงจ๋า ไปไปหาเล็มหญ้าแถวริมชีก่อนลูกอ่ะ อุ้ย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  ยังสนุกอยู่นะคะเนี่ย ยังสนุกอยู่หนูยังสนุกอยู่ มามามาขึ้นมาแล้วมามาเลยขึ้นมาเลยเอ้ยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยลูกขึ้นมาเลยขึ้นมาขึ้นมา อ่าน่ารักมากเลยนะคะ สนุกใหญ่เลยนะคะสองแม่ลูกนี้
ผักไว้ในโคเจ้าเวียคนหนึ่งดี เอ้า ลง ผักนี่เอ้า เฮ้ยมา
ถ้วยจีจ้าวัลบนขี้ละ
เอ้า
หมอ
เย้
ขี้เอาวัลขี้บนุไม่จ้ะ
เอาว่าเฮ้ยเอ้า
โอ้โห อ๋อ
เฮ้ย นี่จากอันนี้นี่ก็หลอกลาเนี่ยสิพูดจากจาก
อ๋อ
เพื่อนนับจบ แล้วเดี๋ยวองจะลำลึกที่มาตั้ง
โอ้
เดี๋ยวจะพาเดินเล็มกิน หญ้าก่อนนะคะ เหม่งน้อย เหม่งน้อยจ๋ากินเป็นไหมลูก
เอ้า
ให้ไปในมุมให้อยู่
ตี ปูน่ะ
ดู ไอ้มองให้นุ่งกู
ป่ะเดินเดินรอบนู้นเลย
อยู่แค่นั้นเนี่ยอ๋อน่าจะ
เนี่ยหลบอยู่นี่
วันนี้พาน้องหนึ่งเที่ยว วันนี้พาน้องหนึ่งเที่ยวนะครับ ไป พาน้องหนึ่ง
อาบน้ำแล้วก็พาเดินเล็มหญ้าแถวริม แม่น้ำชีนะคะ ดูดูเมง หัดกินนะคะนี่เอ้ย เมงน้อย นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆน้ำชีนะคะ ยาวมากเลยนะคะ
มาแล้วครับ มาเรื่อยๆ โอ้โห
ยังจากปากคุณแม่ด้วยโอ้ยหนุ่มเองน้อย ป่ะเดินไปกินเถาวัลย์ตรงนั้นน้องอาม อืม
คือมองจ้องตรงฟองเลย มองเมฆลงไงนะไปไอ้ ปูน มองเมฆลงนี่ มองไปเขากันอยู่ดิ ที่เขาออก มองจะมากันอย่างเดียว
มามามา
อ๋อ
มาเร็วมาเร็ว มามาน้องเมง
ฮะ
มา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  นี่อยู่ข้ามมันนี่ ข้ามตรงไหน ก็ก็สเปซตรัง นี่อยู่บนนี่นี่ นี่ล่ะ มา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  เย็นสบายเลยนะคะวันนี้หนุ่มเอง
ถอยเว้ยถอยเว้ย
เย็นสบายมากเลยนะคะ
โอ้
นี่
โอ้ โอ้โอ้
จอดจอดกินก่อน
เนาะ
จอดกินใบสมุนไพรก่อนอ้าวนุ่มแม่วันดีเอาแม่ลิลลี่จอดกินสมุนไพรก่อน
เยอะ
พาสองแม่ลูกมาเปลี่ยนบรรยากาศคลายร้อนคลายเครียดกันนะคะ เล่นน้ำแล้วก็มาเล็มหญ้าแถวข้างทาง กินนะคะเพื่อผ่อนคลาย ความเครียดของน้องช้างนะคะ ก็พยายามพาเดินออกกำลังกายเดินเที่ยวเดินเล่น เล่นน้ำแล้วก็พาเดิน ออกกำลังกายนะคะ พบปะเพื่อนๆ ใบไม้ใบหญ้าเล็มกินไปนะคะ เพื่อน้องช้างจะได้ไม่เครียดไม่เหงานะคะ คลิปนี้แม่ควานก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะ คลิปนี้แม่ควานก็ขอจบเพียงเท่านี้จ้าสวัสดีค่ะ